เจ้าให้ตอบแทนด้วยธรรมะสี่ประการ พระองค์บอกว่ามารดาบิดาเนี่ยมีบุญคุณมาก บำรุงเลี้ยงแสดงโลกนี้แก่บุตร แม้บุตรเนี่ยจะแบกพ่อและแม่ทั้งสองข้าง นะด้วยบ่าทั้งสองข้าง ทำการนวดทำการอาบนวดฟันท่านอย่างดีแล้วท่านอุจจาระปัสสาวะลดเราบนบ่าทั้งสองข้างตลอดร้อยปี ก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณ บุตรคนใดเนี่ยยกราชสมบัติทั้งแผ่นดินเนี่ยให้มารดาบิดาก็ยังไม่ชื่อว่าตอบแทนบุญคุณ แต่บุตรคนใดยังมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธาให้มีศรัทธาสัมปทา ยังมารดาบิดาผู้ทุศีลให้มีศีลสัมปทา ยังมารดาผู้มีความตระหนี่ให้มีจาคะสัมปทา ยังมารดาผู้สามปัญญาให้มีปัญญาสัมปทา ทำเพียงเท่านี้ชื่อว่าอันบุตรนั้น ทำแล้วตอบแทนแล้วแก่มารดาบิดา นี่เป็นการตอบแทนบุญคุณมารดาบิดาอย่างสูงสุด โยมทำให้แม่พ่อของโยมเนี่ยมีคุณธรรมสี่ประการเนี่ยศรัทธาพระพุทธเจ้า ให้มีศีลห้าให้ละความตระหนี่มีจาคะ ให้มีปัญญาเห็นอริยสัจ นะเห็นการเกิดดับนี่คือสุดยอดแล้วในการตอบแทนบุญคุณนะและเป็นการตอบ